สวัสดีครับ มาดูสูตรต่อนะครับ สูตรการ differential ของฟังก์ชัน เขียนให้ครบเลยแล้วกันครับ differential ของฟังก์ชัน exponential นะครับ exponential และ logarithm function ถ้าเรามีฟังก์ชัน exponential ที่เป็นฐาน e นะครับ เช่น f x เท่ากับ e กำลัง x การหาอนุพันธ์หรือ differential ก็จะได้ f of f prime x หน้าตาก็จะได้ออกมาเหมือนเดิมเลยครับ ได้ e กำลัง x แบบนี้เท่าเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย แต่ถ้าเกิดฐานไม่ใช่ e นะครับ f of x ฐานเป็นเลขอื่น เช่นเป็นเลข 2 กำลัง x การ diff ฟังก์ชัน exponential ที่ฐานไม่ใช่ e เนี่ย ก็จะได้ตัวเดิมนะครับ 2 กำลัง x แต่ว่าต้องคูณ log ธรรมชาติ คูณ ln ฐานตัวนั้นด้วย ln ของ expo ตัวนั้นนะครับ ก็ ln 2 อย่างอันนี้ก็จะเป็น ln 2 คูณ 2 กำลัง x เหมือนเดิม แค่นั้นเองครับ ถ้ามีฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ 10 กำลัง x ก็จะได้อนุพันธ์ว่าเหมือนเดิม 10 กำลัง x คูณกับ ln 10 แค่นี้เองครับ นี่คืออนุพันธ์ของฟังก์ชัน exponential มาดูฟังก์ชันอนุพันธ์ของฟังก์ชัน log บ้าง ถ้า f(x) เท่ากับ ถ้าเป็น log ธรรมชาตินะครับ เป็น ln x อนุพันธ์ f prime x จะได้ 1 ส่วน x ได้ 1 ส่วน x แต่ถ้าฟังก์ชัน f(x) เนี่ยไม่ใช่ฐาน e เขียน ln แบบนี้ก็คือแปลว่า log x ฐาน e นะครับ เหมือนกันนะครับสองตัวนี้เหมือนกัน แต่ถ้าไม่ใช่ฐาน e เป็นฐานอื่น เช่น log x ฐาน 2 อนุพันธ์ของฟังก์ชันนี้ก็จะได้ 1 ส่วน x เหมือนเดิมนะครับ 1 ส่วน x แต่ต้องหารด้วย ln ของอันนั้นของฐานอันนั้นคือ ln 2แค่นี้เองนะครับ ln 2ทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายก็ได้1ส่วน x หาร ln 2หรือเปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับ ก็จะเป็น1ส่วน x คูณ1ส่วน ln 2ก็จะได้1ส่วน1คูณ1ก็เป็น1ส่วน x คูณ ln 2ครับ แบบนี้ ลองดูอีกสักอัน ถ้าเป็น fx เนี่ยเท่ากับ log x แบบนี้ก็แปลว่า log ฐาน 10 ใช่ไหมครับ อนุพันธ์ก็จะได้1ส่วน x 1ส่วน x แน่นอนนะครับจำให้ได้นะครับ1ส่วน x แล้วก็หารด้วย ln อย่างอันนี้ฐาน 10 ก็เป็น ln 10ครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นรูปอย่างง่ายก็จะเป็น 1 ส่วนคิดข้ามไปเลยนะครับ เป็น x ln 10 นี้ ก็มีเทคนิคให้จำก็คือถ้าเป็น exponential นะครับ ก็จะได้ตัวเดิมแล้วก็คูณ ln ของเลขที่เท่ากับฐานครับ ลองเขียนดูบ่อยๆก็ได้นะครับ จะได้คล่องๆ ลองปิดส่วนนี้ออกไปดูแล้วก็ลองเขียนดูว่าได้อะไรนะครับ ลองทำบ่อยๆเดี๋ยวคล่องนะครับ เรื่องการพิสูจน์ของอันนี้จะขอข้ามไปแล้วกันนะครับ ก็จำสูตรไปใช้เลยก็ได้นะครับโอเค เดี๋ยวคราวหน้ามาดูสูตรผลคูณกันนะครับ โอเค สวัสดีครับ